ต่อไปนี้เป็นการสวดคาถาบูชาเงิน เป็นคาถาเก่าแก่ ผู้ใดสวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้การดำเนินชีวิตประสบความสุขความเจริญรุ่งเรือง เป็นพ่อค้าแม่ค้า พาณิชย์ทั้งน้อยใหญ่ จะบังเกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนดีนักแล อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ